ครับ สวัสดีครับกราบสวัสดี FC ของทางช่องตลาดนัดวัวออนไลน์แล้วก็ช่องวัวควายสเตชันทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องครับมื้อนี้ผมเบ้าลุดครับพาพี่พาน้องครับมาเลือกมาเบิ่งเอางัวงามจากหน้าคอกหน้าฟาร์มอีกคือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ครับกะมาอยู่ที่พยุงฟาร์มอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้จัดที่เด็ดครับของดีของใหญ่ไส้ตุ้ยนุ่ยครับบึกบึกหนาๆครับเป็นชุดแม่ท้องเด้อพี่น้องเด้อพิเศษเลยครับชุดนี้ครับแม่ท้องใส่ใหญ่ๆอ่างๆครับผมพี่น้องลำโตยาวๆนี่แหละครับยืนอยู่ข้างหน้านี่ครับประมาณ5-6เบอร์นี่แหละพี่น้องครับผมเอาครับมีแต่ชุดแม่ท้องผู้ใดอยากได้ก็ลองเข้ามาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับอ่ะชุดคู่คมแม่ลูกก็มีคือเก่าครับแล้วก็มีชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มครับ ใส่นี่ครับพี่น้องครับผู้ใดอยากได้นะครับนี่รอเบิ่งคลิปกันเต็มๆนะครับเด้อว่ามื้อนี้จะเปิดแบ่งกันแบบใดนะครับเนาะครับพิกัดพยุงฟาร์มครับกับบ้านโคกสูงครับตำบลนาข่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องครับอยากจะเบิ่งตัวจริงครับชมตัวจริงเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มก็เข้ามาเลือกมาชมน้ำเพลินได้เด้อพี่น้องครับฟาร์มเปิด24ชั่วโมงครับติดต่อกิ้งก้างยกหูโทรหากันได้ครับผมพี่น้องครับอ่ะบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้ามาแล้วจังได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันในเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปพูดคุยทักทายกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนเลยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับของช่องตลาดนัดวัวออนไลน์นะครับแล้วก็สวัสดีพี่รุจนะครับสวัสดี FC ของพยุงฟาร์มครับขอบคุณครับสำหรับ EP ที่แล้วเขาถึงไล่ถึงลงกันเบิดมือ EP ที่แล้วหมดครับ
ครับ
หมดเกลี้ยง
หมดค่าตา
หมดค่าตาครับหมดเลยภายในมือนั่นนะครับเพราะฉะนั้นมือนี้EP
ครับผม
ที่แล้วเพิ่นหางวท้องประทัน
ครับ
ถ้าจำได้ไหนเป็นเลือดร้อยเนาะ
ครับผม
ตัวหนึ่งนะครับเป็นแม่เลือดร้อยน้ำแล้วบัดนี้ผู้ละคนก็ว่าหาแม่กระทบยังไงบัก150แน่แม่สาวท้องแรกแน่แม่ท้องบ่เกินท้องสองขอใหญ่ๆให้ท้อง100%
ครับ ครับ
นะครับมื้อนี้ผมมีโปรชุดตั้งฟาร์มมีโปรชุด แม่ลูกให้เพราะฉะนั้นมื้อนี้
ครับ
งัวอยู่นี่รับประกันที่2 เดือนตำหนินะครับ
ครับผม
ภายนอกภายในประกันที่1 เดือนคือมดลูกออก
ครับ
มดลูกทะลักนะครับปัดงัวตัวใดเอาไปแล้วผสมพันธุ์รอบผสมได้บ่ติดบ่ติดนะครับกับพี่น้องเอามาเปลี่ยนมาแลกกันได้นะครับมีงัวผูมีงัวจอยงัวผอมงัวโค้งงัวห่างงัวยังกระซังครับเอามาเปลี่ยนมาแลกซื้อขายแลกเปลี่ยนรับตลอดเปิด
ครับ ครับ
24 ชั่วโมงนะครับเปิดตลอด 24 ชั่วโมงพี่น้องโทรหาได้ตลอดนะครับ
ครับ
เบอร์โทร 0927170886 เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็เบอร์ไลน์นะครับตัว P ตามด้วยเบอร์โทร 0927170886 นะครับ เฟซบุ๊กคือพยุงทุพรมนะครับผมแล้วก็พี่น้องปักหมุดมาเลยว่าพยุงฟาร์มนะครับก็จะลงมาหาผมพยุงอยู่บ้านเลขที่ 84 หมู่ 5 ตำบลนาขาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามบ้านโคกสูงนะครับวาปีมหาสารคามนะครับ
ครับผม ครับ
พี่น้องอย่าลืมครับมักของดีของงามและของใหญ่ คุณภาพมาตรฐานการประกันน้ำบวันครับที่พยุงฟาร์มครับผม
ครับผมเอามือนี้เอาจังไดเบอร์แรกแหกมัน
มือนี้เบอร์แรกมาเอาของไงครับ
ของใหญ่ นี่ครับใส่บึกเลยพี่น้องครับผมตัวนี้ครับของใหญ่
160แล้วครับ
ครับ
เอา150บวก
ส่วนสูงตัวนี้ประมาณ150 บวกเพื่อนพี่น้อง
ท้อง6 เดือน
ครับ6 เดือน
กับ KF31ครับ
ใหญ่ดี ครับทองกับ KF31 ครับผมพี่น้องครับ6 เดือนเด้อพี่น้องเด้อครับตัวนี้หนา
ท้องที่2ด้วยครับ
ใหญ่เป็นงัวทองสองเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ลูกกระทบครับลูกกระทบ
นี่ครับเบิ้งหน้าตาเบิ้งโครงสร้างเบิ้งเฟรมเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวจะไล่อ้อมไปทางพื้นให้นะครับ
ตอนนี้ ผมบอกเด้อนี่ขันเต็มม้านี่ครับคุณจะเอาลูกออกไปพี่น้องถ้าเกิดเต็มม้านี่ผมบอกเลยน้องสร้างครับเนี่ย
ครับ
ไงแห้งหนังหนา
ใหญ่ยาวเด้อพี่น้องเด้อครับผมโตเต็มใหญ่ยาวครับตัวนี้
สีเม็ดประคามครับ
ครับ โบดจัดครับโครงสร้างใหญ่สายกระทบเฟรมดีๆลำโตถึงใหญ่ถึงยาวครับท้องที่สอง ท้องจักเดือนก่อน
ท้องได้6 เดือนครับ
6 เดือนท้องกับ
ท้องเทพ31ครับ
KF31 พี่น้องครับ KF31 ท้อง2 6 เดือนตัวท้องแล้วเรียบร้อย
แม่นครับ
ประกันท้อง ประกันตำหนิเนาะ
ครับผม
นี่ครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อครับมุมนี้เอานี่แหละครับผู้ใดอยากได้เนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับใหญ่หนายาวครับผมพี่น้องครับ นี่เด้อครับ ไปทางพุ่นดูลูกไว้ด่าทางพุ่นดูวันทางพุ่นดูเร็ว เร็ว
อยู่เลยครับหูไหล
ไป ครับนี่ครับ
ฮะ
เอาไว้ไปทางพุ่นดูลูก
อันนี้หันไปว่ามีถีมีเตะหรอครับนี่
บัดนี้ จะพาฟังราคาเด้อพี่น้องบัดที่นี่
ครับของใหญ่ๆบึก
ครับ นี่ครับยืนตัวเต็มๆพี่น้องครับเบิ้งไส้แดดไส้แสงนี่พี่น้องครับสวม
ๆยังสวยครับ
ครับเบอร์แรกครับผมพี่น้องครับตัวนี้ครับว่าไว้หลายไปไหนครับ
จัดไป39ครับ
39,000พี่น้อง ถึงใหญ่ถึงยาวครับเฟรมบักใหญ่บักยาวเด้อพี่น้องเด้อครับประกันทองประกันตำหนิครับตัวนี้ครับ39,000เด้อพี่น้องเด้อ มาเอาไปไว้เลี้ยงพี่น้องครับไปพัฒนาต่อเด้อครับเด้อ
ส่งฟรีให้100 โลครับ
ส่งฟรีให้100 โลอีก
แม่นครับ
นี่ครับ
ไม่ต้องไปว่าหา60,000เพิ่นหรอกผมเห็นอยู่อันที่ไปถ่ายมานั่น อยู่ในช่อง YouTube หลายๆช่องมีแต่ว่า4-5 หมื่น
ช่องได้ละเนาะ
แม่นครับง่ายๆหลายช่องครับ
เอานี่ครับ39,000พี่น้องครับ
อันนี้ประกันท้อง 100% ผมมีคลิปตรวจท้องให้ดู
กับส่งฟรีให้อีก100 กิโลเด้อพี่น้องเด้อครับบัดนี้พาไปเบิ้งเบอร์2ครับ
แม่นครับ ต่อไปครับ เบอร์2ครับแดงเม็ดบักขามเสียบตาหนาโหนกเขาไง
โอ้นี่ก็คักเคลื่อนพี่น้องครับผมตัวนี้
เหลี่ยมม่วงๆเลยครับท้องลงแล้ว6
ครับ
เดือนบุญนมไข่ได้ครับ
นี่ครับเอาอันนี้ท้องพ่อใดท้อง
ตัวนี้ท้องสติงเล่ครับ
สติงเรครับ SS
แม่นครับ
201เด้อพี่น้องเด้อครับตัวนี้ท้อง6 เดือน
แม่นครับอ่างง่ายๆลึกๆสูงกับ 150บวกครับ
ครับ อ่างไงนม นี่ครับสูง150บวกครับผมพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เด้อติดพี่น้องตัวนี้ครับแดงดีแดงเข้มครับจัดได้แล้วพี่น้องครับนี่เหลี่ยม นี่เบิ่งเอานะครับหนอกตั้งๆนี่แหละ
หนางามๆครับ
ครับ เบิ่งหน้าตา
หูเบิ้นมีห้อยบาทน้อยหนึ่งเด้อพี่น้อง
นี่ครับเพิ่นบอกให้เด้อพี่น้องครับผมกะหูมีห้อยบาทน้อยหนึ่งครับผมนี่แหละฟังนี่แหละเอาฟังพุ่นบ่มีอย่างเนาะครับเนาะ
บ่มีหยังครับเหลี่ยมม่วงๆ
ครับ นี่
ปานกระดุงครับ
อันนี้เป็นทองที่ไหนก่อนครับ
ตัวนี้ท้องที่2ครับ
ทองที่สองผมวันนัวสาวพี่น้อง
ผมกับว่ามันว่าสาวเพราะว่ามันบ่มีเต้าไม่ได้ดูด
นี่
บัดนี้
เดี๋ยวเบิ่งน้องเราพี่น้องวันนัวสาว
เขาเป็นผู้เลี้ยงไหม เบิ้งเขากับบ่มีกันมีหยังไหม
โอ้ยนี่ครับเอา
เขาบอกไงเลยครับเนี่ยพูดอะ
ครับ ปานงัวสาวพี่น้องครับตัวนี้เอานี่ครับ
มันว่าสาวนานี่หนูงามแฮงครับเหลี่ยมสีเหลี่ยม
หน้าตาครับหน้าตาแข้งขา ครับกีบเล็บ
อันนี้ท้องบนลงไงเลยนมใครเลยไหม
จังหวะครับนี่ครับก็เรื่องสังเกตอยู่คือกันพี่น้องครับว่ามันนมงัวสาวที่แรกเอาแล้วว่าท้องสองเอาบ่เป็นหยังพี่น้องเบิ่งกันซอยกันเอาครับผม
เครื่องฟิตกระชับกระชับครับ
<laughs> ครับนี่ของดีอีกตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
คุณนะครับ
ไงนี่เบิ้งสีเพิ่นอ้วยเบิ้งพอดีเลยพี่น้องครับผม
เบิ่งครับซ้ำกันแหละครับ150บวกผมประกันส่วนสูงไงครับ
เอาครับเบอร์
จัดไป
2
39ครับ
39,000เด้อพี่น้องครับ39,000เนาะครับเนาะนี่ครับเบิ้งใส่กันเทียบกันโลด
ส่งฟรี100 โลครับ
ครับผู้ใดอยากเหมาอยากยกคู่บ่ <laughs> ครับยกคู่กันมาเอาพี่น้องครับผมส่งฟรี100
ฝาแฝดด้วยครับนี่
กิโลเมตรแรกเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ ของไงลูกกระทบ
อ่ะ ผมให้เบิ้งมุมไกลๆครับเบิ้งใส่คู่กันนี่แหละ2ตัวครับ
FC ที่ถามอีพีบางหันขอนแก่นโคราชอุบล
ครับ ครับ
หนองคายนะครับที่ว่ามักของยังไงลูกกระทบอยากได้สีเข้มครับคู่นี้เลย
ครับ นี่ครับอ่ะมาเบิ้งถ่ายเต็มๆกันอีกเทียนึงนะพี่น้องครับเอาไว้ไปลูกไว้ไปนั่น ครับนี่แหละครับเบอร์2ครับผมพี่น้องครับ39,000นะครับเนาะครับผมเอามาเอาครับผม
แม่นครับ เบอร์3ครับบัดนี้
เบอร์ต่อไปครับ
เบอร์3
บัดนี้ นั่นหนาตุยนุ่ยเด้อบัดนี้พี่น้องครับผมเอา
สาวทองแรกครับ
เป็นสาวทองแรกอีกตั้งหากครับ
155เอา150บวกไว้
150บวกบวกหลายแท้ตัวนี้ครับผมพี่น้องครับอยู่ย่วยย่นครับเบิ้งเนื้อเบิ้งหนังเพิ่นเนี่ย
มานี่
โอ้ครับผมพี่น้องเอา ครับ
อันนี้สาวท้องแรก6 เดือนครับ
สาวท้องแรก6 เดือนท้องพอไดครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องเคฟ31ครับ
ท้อง KF31 เด้อพี่น้องเด้อ
ง่ายเลยครับ
ครับใหญ่หนาตันครับท้ายโยนต้นๆเลยคือกันล่ะพี่น้องครับเอาไว้ไป
ง่ายแฮง เป็นสาวท้องแรกครับ
ครับนี่ประกันท้องประกันตำหนิเนาะ นี่ครับตรวจท้องเลยเรียบร้อย
เรียบร้อยประกันท้อง 100% ครับ
<laughs> เอาครับผมนี่ครับเบิ่งกันเอานะครับหน้าตาครับ ใหญ่หนาตันครับอยู่ย่อยย่นดีเด้อตัวนี้ครับ นี่ครับหนังหนาซ่าใหญ่พี่น้องครับแม่ทองใส่บึกๆเลยผู้ใดหานะครับ ฟังราคาเพิ่นเนี่ย
39ครับ
39,000 มีราคาเดียวเลยพี่น้องครับผม
แม่นครับ ง่ายๆแฮงนี่ครับเบิ้งสูงส่วนสูงเบียดกันเลยครับ
39,000 ครับ ตัวนี้โค้งสร้างใหญ่เด้อพี่น้องครับโค้งสร้างใหญ่หนังหนานะครับสาวท้องแรกนะครับเนาะนี่ครับตรวจท้องให้แล้ว6
เป็นสาวท้องแรก
เดือนกับ
31ครับ
31พี่น้องครับนี่เด้อผมพาเบิ้งถ่ายอีกรอบนะพี่น้องครับนี่ ครับ แม่นี่ครับผมพี่น้องครับแม่นี่เครื่องอมเด้อพี่น้อง
มื้อนี้เรามีแต่แฝดครับแฝดวันนี้แฝดล้วนๆ
เอาสวยๆครับผมพี่น้องครับผู้ใดอยากได้นี่ครับเบิ้งทาเพิ่นยืนนะพี่น้องครับผม นี่แหละงามครับยืนยกเทเลอร์ได้พี่น้องครับ ผู้ใดหางัวทองเฟรมใหญ่ๆมือนี่ใส่หยักๆครับมีมาฝากครับเบอร์3นะพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
ครับผม
ต่อไปเบอร์4ครับ
บัดนี้เบอร์ต่อไปครับเบอร์4ครับผมพี่น้องนี่ก็หนาคือกันถึงใหญ่ถึงยาวโค้งสั่ง
อย่างหนาอย่างใหญ่
ครับ
นี่ร้อยรุ่นนี่ผมเห็นอยู่ในคลิปอยู่ว่า 55,000 59,000ผมไม่รู้อย่างไรผมมาบอก ตัวนี้155บวกขึ้นครับ
ครับ
มือพี่น้องอันนี้คู่แฝดคือกันนี่
55 บวกครับผมพี่น้องครับ
ว่าสาวท้องแรกท้อง7จะเข้า8 เดือน
7จะเข้า8 เดือนอันนี้ท้องพอ
กับวีเอาโรโจครับ
ท้อง VL Rojo เด้อพี่น้องเด้อ7จะเข้า8เดือนแล้วพี่น้องครับตัวนี้อ่ะนี่ครับ
หนูหันหน้ามานี่ หันหน้ามา ถอย ถอยลูกมันฮ้อนแดดแล้วครับตอนนี้แดดคักอ่ะยกมือดีลูก
เอา ครับ เสียงหนาแต่แพงหนาแต่ว่านี่นะนี่ครับคนสวยครับผมพี่น้องครับ
ยืนดีๆ โคตรแล้วครับนี่
ครับส่วนสูงกับ155บวกพี่น้องครับเป็นสาวท้องแรก6 จะ 7 เดือน
แม่นครับ
ครับ VL Rojo เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับตรวจท้องเราเรียบร้อย
เป็น 7-8 เดือนแล้วครับ ครับ
ตรวจท้องเราเรียบร้อยพร้อมพนะพี่น้องครับตัวนี้นี่ครับยางไงเลยครับผมผู้ใดอยากได้ครับยาวๆนี่แหละหนาๆบึกๆครับตันๆคือกันบดนะครับกีบหูดำแข้งขาถุงเท้าดำ
บดใช้มือครับ
นี่เอาครับตัวนี้ฟังราคาเพิ่นนะครับ
39ครับ
39,000
แม่นครับ
โอ้ย ราคาเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
ส่งฟรีได้โลกันครับ
ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกคือกันเด้อพี่น้องครับ 39,000ครับ ใหญ่ยาวอีหลีครับตัวนี้ก็ได้ครับ
เอาไปตั้งคอกตั้งรักตั้งฟาร์มใส่เป็นงามเก็บไว้ท้องทุกตัวตอนนี้ท้อง
นี่ครับ
7-8 เดือนเลยนะพี่น้องนี่
นี่ครับหายากดอกนี้พี่น้องครับผมงัวทองงัวงามนี่ตอนนี้ครับเอาครับผู้ใดหาอยู่ก็ลองมาคุยกันเบิ่งเด้อครับเด้อเบอร์4ครับผมบัดนี้เบอร์ต่อไปครับ
แม่นครับ เบอร์ 5ครับ
เบอร์5ครับผม
เบอร์ 5นี่140บวก
140บวกส่วนสูง
ท้อง7 เดือนกว่า
ท้อง7 เดือนกว่า
145ผู้ละเอา140บวกท้องที่2ครับ
ครับท้องที่2ท้องพ่อใดครับตัวนี้
ท้องสติงเล่ครับ
ท้องกับสติงเรย์เด้อพี่น้องเด้อ SS
นมไข่เหรอครับ
201ครับตัวนี้ครับนี่ครับเอา
นมไข่ไงล่ะครับ
นี่ครับนมกำลังลงแล้วพี่น้องครับผมกำลังอวยลงแล้วครับตัวนี้ครับเป็นแม่ท้อง
หนาๆยาวๆบึกๆ
ตัวนี้หนาดิพี่น้องครับโอ้รั่วครับครับผมพี่น้องครับนี่
ไว้ไปหันไรพุ่นหนู
ครับ
ไป
นี่เอาเบิ่งกันเด้อพี่น้องครับเบิ่งไทยเบิ่งหลังครับ
บึก
หางเป็นพุ่มเป็นพัวดีครับท้องที่2เด้อพี่น้องครับผมตัวนี้ครับ เอาฟังราคาเพิ่นนะครับตัวนี้ว่าเท่าไหร่
พิเศษ
พิเศษ
จัดไปเป็นนี่เลยไม่ต้องไปโยกไปยิงมายัก เสาเก่าครับ
29,000
แม่นครับ
นี่พี่น้องครับแม่ทองใส่ไงครับหนาๆครับเฟรมนี่เด้อพี่น้องเด้อ 29,000พนะพี่น้อง
ส่งฟรี100 โลอีกครับ
ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกอีกเด้อพี่น้องเอานี่ครับโอ้เป็นตาเอาแห้งครับผมพี่น้องครับเบื้องหน้าตาครับโอ้รั่วครับนี่ครับ 29,000นมกำลังลงแล้วพี่น้องครับ เบื้องไทยเบื้องหลังครับเว้ยไปทางพุ่นดูลูก ไปวันไป เร็ว นี่ครับหูหูนี่แหละพี่น้องครับผมหูหูเชียงเชียงครับเบิ้งกันเอานี่ครับเบิ้งสองฟังนะครับเด้อ ครับนี่อ่ะนี่ครับสวยๆครับใหญ่หนาอ่ะตันๆเลยพี่น้องครับ นี่เด้อเบอร์5เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
บัดนี้เบอร์ต่อไปครับ
ต่อไปเป็นเบอร์ 6ครับเบอร์ 6เป็นชุดแม่ลูก
เบอร์6ชุดแม่ลูกใส่แม่ใส่ลูกบัดที่นี่ครับ
แม่นครับ ลูกโตอยู่กลางครับ
<laughs> ลูกตัวอยู่กลางเอานี่นะครับเด้อครับเป็นชุดแม่ลูกครับเบอร์ 6
แม่นครับ ลูกแรก แม่ผสมแล้วแม่เพิ่นค้มตัวไว้ครับแม่ก็สูง140บวก
แม่
140เอาตีประกัน 140นี่ครับ
140 บวกพะนะพี่น้องครับ
ลูกกับแม่ที่ซ้ำกันแหละครับ
อันนี้ลูกพ่อไหนครับลูกบ่นี่
ตัวนี้กับบ่ลูกแต่ว่ากะเป็นลูกกระทบเลยนะครับลูก
นี่ครับเป็นลูกพ่อน่าจะลูกพ่อพันธุ์ดีอยู่พี่น้องครับผมเป็นลูกสายกระทบเด้อครับเด้อครับแม่ลูกแม่ผสมให้แล้ว
แม่นครับ
ครับผ่านรอบ
ผ่านรอบแล้วเรียบร้อย
นี่ครับเอาไปรุ่นเอา ครับคู่นี่แม่ลูกลูกโตแม่ครับว่าไว้หลายไปเลยครับ
คิดว่าเป็นโปรได้ยักบาทครับ
ห่วย
เศร้าหาได้บ่
สาวหาก็เป็นตาเอาผลแล้วครับสาวหานี่ เสียจังไดสิว่าเท่าใดเสีย
เอาว้าไว้กันดีบ่
มาสั่งว่าเลยพี่น้องครับ
นี่ครับลูกใหญ่เลยนะครับลูกล้างปีเล็บเสียบอยู่
ลูกก็สิจักลูกจักเดือนเหรอเฮ้ยนี่เหรอ
ลูกประมาณ6ครับ
ประมาณ6 เดือน แม่ผ่านรอบแล้วเรียบร้อย
แม่พันรอบแล้ว
ครับผสมให้แล้ว
เอาพิเศษครับ
สาวหามันก็พอเอาอยู่ดิ
เพราะอะไรครับผมเห็นเป็นห้องอยู่เท้า7เท้า8นี่เลยเหรอ
มันสิพอเอาอยู่ติพี่น้องครับผม
โอ้ยของเขาอย่าไปบอกน้ำเพิ่น
อย่าโดนเด้อพี่น้องครับสาวหาเนี่ยเอาโดนทุบเลยเด้อนี่ ครับครูนี่
เอาพิเศษครับ
เอาจังได
19ครับ
19,000
แม่นครับ
มีพี่น้อง
ออกคาร์โรเองครับ
เอาแม่ครับ19,000ครับ2ได้รุ่น3เด้อครับเด้อครับ
ลูกแต่ลูกก็คุ้มครับมึงไงหรอ
โอ้ยครับ2รุ่น3ลูกสิพูดตัวละหมื่นกว่าเลยติพี่น้องเนี่ยมึงเนี่ย เอามึงเอาครับนี่ครับ2รุ่น3ครับ19,000 บาทเด้อพี่น้องครับครูนี่ นี่ครับ เบอร์ต่อไปครับบานี่เบอร์
ชุดตั้งฟาร์มครับ
7บานี่มาเบิ้ง
ของสวยงานพรีเมียม
มาเบิ้งชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มบานี่พี่น้องครับ ชุดนี้3โตบ่บานี่
ชุด 3ตัวครับ
3โตยกชุดครับผม
เอาแบบเน้นๆไปเลยตัวละ13,500อยู่นี่ผมเห็นเลยล่ะผมไม่เบิ่งแล้วตัว 13,500มันเป็น
ครับ
ห่วย30,000กว่า เกือบ 40,000พุ่น
30,000 39,000 หุ่นตัวพี่น้อง
ตัว 13,500นี่
ครับชุดนี้ 3โตครับเป็นชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มอายุจักเดือนครับรุ่นนี้
เบิดเนี่ย แม่นะครับ อายุตั้งแต่7ถึง9เดือน
7 ถึง 9 เดือนพี่น้อง
แม่นครับ
ครับ
จัดไปครับ
เอาจังได
ไม่เป็นการเสียเวลา มันอยู่ประมาณ39 40,000หมดแหละเพราะว่าตัวละ13,500 เนี่ยไม่แยกครับ
ครับ
ยกคู่อย่างเดียว3ตัวนี้29,500ครับ
29,500เด้อพี่น้องเด้อ
ออกคารถเองครับ
ยกชุดนะครับเนาะ
นี่ครับ
ครับผมยกชุด
สาวสวยๆเลยครับ
ครับ 29,500 ครับจากจะ40,000พี่น้องครับผมมือนี้เอามาเอาครับโปรพิเศษจากพยุงฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อครับของขวัญใส่วาเลนไทน์พี่น้องบ่ได้หานะครับเนาะ นี่มาเอาครับชุดนี้3ตัวนะครับสุดคุ้มเลยแหละพี่น้องครับยกชุดนะครับเนาะครับ
นี่ครับ แม่นครับ
29,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
7 ถึง 9 เดือน
29,000ครับผม
3ตัว
นี่ครับ
29,500 บาท
ใส่ส้นสูงก็สิประมาณ120บวก
แม่นครับ
25ทุกตัวเลยล่ะพี่น้องครับนี่เด้อผู้ใดหาอยู่กับมาเอานะครับเนาะ ชุดปิดท้ายนะครับ ให้งามๆ
แม่นครับ
ครับผม มือนี้
มือนี้งัวเข่ากระไหลออกกระไหลมีสูมือนะครับพี่น้องก็ขอบคุณที่ติดตามที่รับชมฝากกดแชร์กดไลค์กด
ครับ
Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องตลาดนัดงัวไลฟ์และกาว่าควายสเตชันนะครับของทางช่องมารุนและกับของพยุงฟาร์มนะครับแล้วส่วนมือนี่เนี่ยงัวเขากับเข่าไหลออกไหลแต่ว่าพี่น้องมากไปโทรมานะครับทั้ง ID ไลน์โทรไลน์มาได้นะครับ
ครับ
ID ไลน์ก็คือตัว P เล็กนะครับแล้วก็บวกตามด้วยเบอร์โทร 0927700886นะครับให้พี่น้องโทรมาหาพยุงได้นะครับสอบถามพยุงมาได้แล้วก็เรื่องการคอมเมนต์นะครับการคอมเมนต์ วุฒิภาวะการศึกษานั้นสำคัญครับประสบการณ์ทางการคอมเมนต์น่ะบ่ท่านได้เสียเงินกะ
ครับ
บ่ท่านได้มีประสบการณ์นะครับแต่การคอมเมนต์ที่เจ้าของเสียเงินนี่ก็ผมก็พอมาแล้วเพราะฉะนั้นโปรดระวังให้ดีนะครับการคอมเมนต์อย่างถือว่าให้เกียรติผู้ลงแล้วก็ให้เกียรติเจ้าของน้ำและที่สำคัญให้เกียรติตัวเองหากเจ้าของไม่ให้เกียรติเจ้าของไม่ให้เกียรติผู้อื่นไม่ได้การคอมเมนต์ในต่างๆนะครับให้ระวังนะครับใส่คำและวาจาสุภาพตักเตือนบอกกัน
ครับผม ครับ ครับ ครับ
สอบถามกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับแต่ขันมัก สายบู่สายดำสายเถื่อนสายบดี มันมีกลุ่มมีอย่างของมันอยู่ครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าอันนี้คือของเกษตรกร
กับพยายามฟังให้เข้าใจก่อนครับตั้งใจฟังให้เข้าใจก่อนดีๆครับเฮาสื่อสารถึงเรื่องอีหยัง
แม่นครับ ฟังให้เข้าใจ ว่าสื่อสารเรื่องอีหยังว่าเฮาเว้าแบบใด
ครับ เออเฮาเอาแบบใด
แม่นครับ
อ่า
แล้วก็
ครับ
อีกคลิปหนึ่ง ผมเห็นอยู่ในคอมเมนต์ นี่อยู่ในช่อง YouTube ว่า ตอนเปิดอยู่ในคลิป อีกแบบหนึ่ง
ครับ
ไปหน้าคอก เปิดอีกแบบหนึ่งถือว่าหลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่า
อืม
ผมมีบอกให้ท่านฟังครับ
ครับ
ตอนที่ผมเนี่ย เปิดอยู่ในคอกณตอนเนี้ย
ครับ
ตอนนี้ผมเปิดลง YouTube นี่หนึ่งผมมีค่าใช้จ่าย
ครับ
ผมจ้างช่องมาครับ
ครับ
สอง ผมเอามานี่ ผมมีหมอมาตรวจมา support มีอะไรให้หมด
ครับ
เป็นค่าใช้จ่าย
ครับ
สามผมเอารถไปส่งพี่น้อง
ครับ
อันนี้ไปส่งพี่น้องนะครับ
ครับ
ผมตีค่ารถค่าลาบวกไว้ค่ารถค่าลากิโล15 บาท ผมห้องในคลิป เพื่อที่ลูกค้าจะโทรมาสั่ง
ครับ
ผมเสียค่าใช้จ่าย
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้า พี่น้องมาหาผมอยู่ฟาร์ม
อืม
คนที่เคยซื้อวัวกับพยุงฟาร์ม คนที่เคยมาหาผม
ครับ
และคนที่เคยพูดกับผมว่าผมอีหลีเนี่ย
ครับ
เสียผมหมดครับ ผมเปิดหน้าคอกถือก็ผมเปิดอยู่ในเฟซ
ครับ
เพราะหยังพวกเจ้ามาหาข่อยอยู่นี่
ครับ
ย่างหน่อยข่อยก็ไม่ได้แก้พวกเจ้าเบิ้ง
ครับ
เพราะฉะนั้นก้อนสีเบ้าหยังว่าหยังอ่ะ ข้อมูลหาไม่ดีครับ
ครับ
ไม่พอใจหรือ มีหยังที่บอก 0927170886 เบอร์ผมรับ 24 ชั่วโมงครับ
ครับผม
ผมบ่มีปิดสายรัดแท้ โทรหาผมครับ อยากรู้อยากถามหยังถามครับ
ครับ
บ่ว่าที่อีกคอมเมนต์หนึง เรื่องว่าไอ้หยังกับเมียเก่าอะไรนี่ฟังให้ดี ฟังให้เข้าใจ ผมบอกว่าเฮาซื้องัวนี่ไม่ง่ายหนึ่งเพิ่นซื้องัวอยู่พยัคฆ์
เออ
ซื้อไปแล้ว
ครับ
ผู้นั้นมาเบิ่งกะติ ผู้นี้ก็มาเบิ่งกะติ เอาไปเอามาจากของอยู่บ่ได้เอาไปขายขึ้นเขา
ครับ
เขาหักคาแจมาเขาหักคาเสียเงิน5,000ถิ่ม
ครับ
ผมก็เลยบอกว่า งัวเฮาเลี้ยงเฮามักเงินเฮาซื้อคือกันกับเมียกับผัว
ครับ
อยู่นำกันมา10 20 ปีกันเขามาตีว่าเมียเจ้าบ่ดีเป็นตาสังเขามาว่า
อืม
เจ้าสิปามันถิ่มหรือไรมันหนีตีอันนี้คือความหมาย
ครับต้องฟังให้เข้าใจ
ฟังให้เข้าใจคือบางเทียมคนมันก็ไม่ได้ใส่สมอง
เออ ครับ
มันใส่คำ
รู้สึกนึกคิด
ความรู้สึกจากของ <laughs> คือว่า เขาคือบางเทียสมองก็ไม่ได้หน่อยเด้กะที่เต็มอยู่
ครับครับ
แต่ว่าเขาเห็นแบบนี้เขาแสดงความแบบว่า ไม่ฉลาดเลย
อืมครับ
ให้คนอื่นได้เบิ่งว่าจากของเนี่ย ภาษาบ้านผมมันปึก
ครับ
ตรงๆกับหมู่ออนไลน์หมู่โอนเงินให้เขาก่อนเนี่ย
เออ ครับ
ผมเตือนทุกคลิป ผมบอกแล้วว่า งัวเนี่ยโตซ้ำสร้างเนี่ยเขาขายตัวละ5,000ยังไปต่อเขาเขาให้ตัวละ4,000ยังต่อได้อีกยุคเจ้าก็ปึกปึกผมมันเป็นหยังเอา
เอออันนี้คือบ่แม่นว่าให้กันนี่พี่น้องคือเขาแนะนำกันเขาบอกเขาเตือนกัน
แมนครับคือแนะนำนี่ผมบอกจน
ครับ อืม
บอกทุกช่อง
ครับ เออ
บอกจนเมื่อยแต่โอนเงินให้เขาแล้วเสียเงินมัดจำไปโพสต์ด่าเขาในเฟซไปตามจับผมบอกด้วยครับคนพวกนี้ถ้าตามจับมันได้เนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
มันมาตัวเจ้าครับ
เออ
ไปทั้งวงการเลยบาดนี้ไก่กะมี
ครับ
วงการไม้กะมีวงการ
ครับ
ของสวยของงามกะมีเครื่องสำอางกะมีทุกอย่าง
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังและถามคนที่เขารู้จัก
ครับ
แต่ผมเนี่ยผมหูจักคักผมก็ยังถามหมอ
เออครับ นั่นล่ะ
ผมบ่ฮู้ผมก็ต้องถามนะครับขันสั้นมันจะมีครูบาอาจารย์มาเห็นอย่าง
ครับ อืมครับอันนี้เว้าถูกครับผม
อย่าเป็นน้ำเต็มแก้วครับขันเป็นล้นไปเลยมันแตกทิ่มบุญ
ครับ
มันไม่ดีครับแล้วนี่เขาเตือนกันแล้วพอยังเสียเงินถิ่มมาหน่อย
เออ ครับ
อาทิตย์ว่าหันเงินเกือบ300,000นะครับที่เขาโอนมาจำไอ้พวกออนไลน์ที่ว่าหลอกขายอ่ะ
ครับ
แล้วเขาก็เอาเฟซ ของมูผมเนี่ยที่หูจักในวงการเนี่ยมาตัวขายงัวตัวบอกงามเขาขายตัวละ50,000มาขายตัวละ5,000ไปโอนเงินให้เขาเสย
ครับ เออ ครับ เออ
อันนี้มาของถือเงินว่า
ครับ
ทำใจครับ
อืม
มาของถือเฝ้าหลายยันคนอื่นมาจากของงูกะอันนั้นก็คือบอกว่าอะไรครับ
ครับ ก็ต้องหมู่นี้ต้องคือว่าเราก็เป็นหูเป็นตาช่วยกัน
แม่นครับมันเตือนกันคักเลยไหม
ครับ ผู้ที่สำหรับคนที่เฮ็ดอีหลีเฮ็ดจริงครับผมอันนี้ก็บ่ได้ไปว่าให้บ่ได้เอากล่าวถึงบ่ได้ไปอ้างเนาะแต่ว่าคือเราเว้าเพื่อเตือนสติเพื่อให้
แม่นครับ
ได้รู้ก่อนรู้เท่าทัน
แม่นครับ
เราสิบ่ได้เสียโอกาสครับ
จังอยู่ฟาร์มเนี่ย
มี เออ
บอกง่ายๆครับฟาร์มทุกฟาร์มผมเห็นนี่ ส่งฟรีบ้าง ออกค่ารถเองบ้างอันนั้นคือสิทธิ์ของเขาไปครับ
ครับ
เขาแล้วแต่เขาที่พูดคุยกันว่าเอาขันส่งฟรีมาซ้ำนี่จะมาส่งข่อยได้บ่
ครับ
หรือว่าออกค่ารถออกจากบาทลูกค้าผมหมู่บ้านนี่บ่ยากจักเจ้าเลยครับ
ครับ
งัว18ตัวที่ออกหมู่บ้านนี่
ครับ
โทรมาค่ารถเท่าไหร่พยุงไว้พ่อค่ารถ 1,500พยุงพ่อขอสัก1,000ได้ไหมช่วยพ่อหน่อย
ครับ ครับ ครับ
ได้ครับผมจัดให้เลย
เออ
บ่ยาก
นี่ครับคือความจริงใจใส่กัน
คือว่ายิงใจบางคนนี่บ่ถึง100 โลบางคนเกิน200ผมก็ซอยแต่มันต้องคุยกัน
ครับ
บ่ใจว่าคุณจะมาเซ็นจะถีกับเลียงพวกมูนี่แล้วก็เอามาจับประเด็นเป็นความผิดเป็นจังสันจังสี่บ่ดีครับ
ครับผม
คนเราจะเดินไปข้างหน้าคุณไม่ต้องขุดหลุมอยู่
อาครับ
ขันเจ้ามาขุดหลุมอยู่จะเอาดินไปกลบพร้อม
อืม
นั่นน่ะดีที่สุด
อ้าวตายแล้วบัดนี้
อันนี้คือเป็นเรื่องจริงเลยผมจะบอกให้ฟัง
<laughs> อา
ฟาร์มทุกฟาร์มเขาบอกแม้กระทั่งไม่มัดจำ
ครับ อืม
เขาก็ไปส่งนี่
ครับ
แสดงว่าเขาของแท้ปะเนี่ยเจ้าอยากรู้ว่าแท้ปะแท้เจ้าร้องไปยุงเบิง
ครับ
ร้องผมเบิงเนี่ย
เออ
ผมไม่ให้มัดจำเนี่ย
ครับ
เมื่อวานนี้ว่าได้มัดจำผมจะคน
ครับ
จังหวัดระยอง
อืม
ขอมัดจำ500 1,000โอ้ยพ่อไม่กล้าพอถึง3 นาทีโอนมา10,000พ่อมัดจำเลย 10,000พ่อรู้ว่าชัวร์แม่
เออ ครับ เออนั่นแหละครับคือมันเป็นการคือเขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะครับส่วนหนึ่งก็ใจแลกใจ
แม่นครับ
ใจแลกใจ
เขาว่ามีตัวหรอกครับเพราะหนึ่งผมมีตัวตน
ครับ ครับ
สองการออกเอกสารการประกันเนี่ยผมผ่านการร่างมาจาก นักกฎหมายแล้ว
ครับ
ซื้อผมสิจะตรวจสอบอัปเดตทุกเดือน
ครับ
ว่ามันถูกต้องบ่
อืม
แล้วมีเอกสารนี่เอกสารของผมมันจะเซ็นชื่อกำกับของผมไปด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าของช่องที่ไทยเขาเบิงบ่มี
ครับ
ส่วนสองรับผิดชอบ
ครับ
ผมรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวในตำหนิในความผิดของการค้าขายงัวทั้งหมด
ครับ
แล้วผมที่มีเอกสารเซ็นให้ด้วยเป็นใบซื้อขายเป็นใบประกันตำหนิ
ครับ
และมีใบเสร็จให้ด้วยว่าคุณซื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่
ครับ
อันนี้ของผมมัน100%ครับ ผมมาตรฐาน
ครับ
ทะเบียนการค้าผมมี
ครับ
อยากได้ไปเฮ็ดเอกสารเกี่ยวกับโครงการเกี่ยวกับนั่นเจ้านี่กู้ธ.ก.ส.เจ้าสิเอาเข้ากลุ่มมีครับอยู่ฟาร์มผมมีมาตรฐานได้แท้แน่นอน ผมมีหมอปศุสัตว์ตรวจให้
ครับ
พี่น้องกับวันใจได้ครับ
เอา
เราทำถูกต้อง
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็คือบอกสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อครับจะได้มั่นใจกันได้เนาะครับเนาะครับที่หนึ่ง
แม่นครับมาสู้กันฟังครับมาสู้กันฟัง
number one แล้วล่ะครับผมในการของเรื่องของการประกันแล้วก็ นะครับหน้าคอกหน้าฟาร์มมีตัวตนจริงพี่น้องบ่ต้องไปย่านนะครับเนาะครับสำหรับพยุงฟาร์มกับบ้านโคกสูง
แม่นครับตำบลนาคาอำเภอวาปี
ครับ ปทุมจังหวัดมหาสารคาม
มหาสารคามครับ
ครับเขามาเบื้องหน้าคอกหน้าฟาร์มได้ครับ
คือบางคนเนี่ยผมเห็นลูกค้าจมเลย
อืม
เว้าซื่อๆว่าประกันเท่านั้นเท่านี้
ครับ ครับ
แต่เอกสารกับคำเว้าบ่ตรงกัน
ครับ
ของผมผมบอกให้เลยว่า
เออ
ทักท้วงได้
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องเอา เอกสารยืนยันเอาคลิปนี้เลยครับ
ครับ
เปิดคลิปยืนยันให้กัน
อืม
และพิเศษผมจะจัดให้
ครับ
งัวบ่กินหญ้า
ครับ
งัวบ่หูบ่เชื่อง
เออ
ผมประกันให้อีก1 อาทิตย์
นั่นครับผมเห็นบ่ประกันหอยบ่กินหญ้าครับกันไปฮอดงัวอยากกินพิซซ่าที่เอามาคืน
แม่นะ เอามาคืนผมซื้อมันกิน
เออ
งัวผมขันว่ากินหญ้าเอาไปอาทิตย์หนึ่งมันยืนมันซื้อมันไข่มันป่วย
อืม
ขันว่ามารักษา ส่งกลับคืนทันทีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับ
ครับ
7 มื้อผมประกันให้เลย
อืม ครับ
มันหูหนมันต่ำฝนมันหยังพี่น้องบ่ต้องรับนะครับ
ครับ ครับผมเอามื้อนี้ก็มีฝากพี่น้องแค่นี้เนาะครับเนาะ
ครับผม พอดี FC กำลังเข้ามาครับหลาย
กำลังเข้ามาพี่น้องกำลังมาเบิ่งงัวคือกันเด้อพี่น้องครับทางพุ่นครับเพิ่นกำลังมาฮอดครับเอาไว้เท่านี้ก่อนมื้อนี้ครับผม
ไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยววันวาเลนไทน์ปีนี้ ผมที่ มีของขวัญพิเศษ
อืม
จับผูกโบมาเลยครับให้พี่ให้น้อง
นั่นจังซั่นแหล้ว
บอกคุยกับงัววันวาเลนไทน์นะครับ
ครับผมเอา
วาเลนไทน์ปีนี้มีแท้แน่นอนสำหรับคนโสด
นี่ครับ เออครับ <laughs> ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
เจอแท้แน่นอนครับ สวัสดีครับ